เราทำบุญเนี่ยนะคะหลวงพ่อคะเรา เราใส่บาตรด้วยอะไรคะคือ คืออย่างสมมติว่าเราใส่บาตรด้วยอะไรไปเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งนั้นอันนี้จริงหรือเปล่าคะหลวงพ่อ
ขอเจริญพรดังนี้ ต้องรู้คำว่าบุญก่อน บุญคือความสุขเจตนาหั่งพิกเวกัมมังวทามิ แต่การใส่บาตรเนี่ยต้องรู้การทำบุญเป็นจะใส่บาตรหรือถวายภัตตาหารอะไรก็ตามนะเจตนาแล้วต้องได้ทั้งนั้น บุญคือความสุข แต่หากว่าทำโดยเสียไม่ได้เนี่ยไม่ได้ผล ทำโดยที่ตามเข้าไปไม่ได้อนุโมทนาอะไร ไม่มีศรัทธา ต้องทำบุญต้องมีศรัทธามีความเชื่อมีความเลื่อมใสมีความพอใจในการทำบุญด้วยเจตนาหั่งพิกเวกัมมังวทามิถึงจะได้
สมมุติว่าฝากคนอื่นไปนะคะทั้งที่ใจเราเนี่ยอยากจะไปแต่เราไปไม่ได้นะคะแล้วก็เราก็ฝากเงินไปทำบุญอย่างเงี้ยตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยเราได้ไหมคะ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้
ไม่จำเป็นต้องกล่าวว่าฝากอะไรนะโยมดวงตานะ
ค่ะ
แค่ตั้งใจจะทอดกฐิน แต่อยู่ไม่ถึงตายไปยังไปสวรรค์
อ๋อ
เจตนาเป็นตัวกรรมจากการกระทำของตน
ความมีเจตนาจริง ค่ะ
ได้แน่
ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราทำบุญเนี่ยนะคะแล้วก็อุทิศส่วนกุศล ให้กับ ผู้ตายเนี่ยนะคะ ไม่ทราบว่าเขาจะได้รับหรือเปล่า
คือมันอย่างนี้คุณโยมนะแต่ขอเจริญพร ไอ้ที่ได้รับหรือไม่ได้รับมีเหตุผลในหลักศาสนา ถ้าเขาตายเป็นเปรตได้รับทุกเวลา ถ้าตายเป็นเปรตชนคือเป็นเปรต ขอส่วนบุญนี้ต้องได้แน่นอนแน่นอน ถ้าหากว่าตายไปตกนรก ลงโลกันไม่ได้ ถ้ายิ่งฆ่าตัวตายนะไม่ได้เลยนะ ถ้ามีญาติฆ่าตัวตายทำบุญไม่ได้แน่ที่นี่มีหลักฐานยืนยัน
คนที่ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
สมมติว่าเราทำบุญให้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ถึงเขา
ไม่ได้ไม่ได้แน่นี่มีหลักฐาน
และถ้าเกิดตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บแล้วเราทำบุญไปให้
ได้ทั้งนั้นแต่ที่นี้เขาเป็นเปรตไหมถ้าเป็นเปรตได้ถ้าเขาไปเกิดบนสวรรค์
เขาก็ไม่ได้
ของนี้ได้รับอนุโมทนา
อ๋อ
สมมติว่าในกอเป็นญาติของเราตายไปอยู่เป็นเทพบุตรเป็นเทพธิดาแล้ว เราทำไปเขาได้ข่าวสารอนุโมทนาแต่อาหารนั้นเขารับไม่ได้ ไม่ใช่อาหารของเขา
แล้วจะไปถึงคนอื่นๆไหมคะอย่างสมมติว่าเอ่อเราอุทิศส่วนกุศลแผ่ไปให้กับบิดามารดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตลอดจน ผีเปรตวิญญาณไร้ญาติหรือว่าสรรพสัตว์ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายมาด้วยกันที่เราเบียดเบียนเขา เอ่อด้วยความตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเวลาเราพูดอย่างเงี้ยค่ะจะไปถึงไหมคะ
ถึงถึงสำหรับเปตชน คือเปรตได้ใช่ไหมมันมาขอทานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่ามาขอทานหน้าบ้านเนี่ยก็ขอฝากคุณโยม ไปประกาศทั่วไปด้วย ขอทานเข้าบ้านอย่ารังเกียจเลย ทำบุญไปเถอะมากน้อยอะไรทำเขาจะผิดหวัง
ให้ทำ
เราเป็นคนใจบุญ
เอ๊ะ ค่ะหลวงพ่อแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าอย่างคุณพ่อเสียไปเนี่ยคุณพ่อไปอยู่ตรงไหนเราก็ไม่ทราบแต่เราก็พยายามทำบุญใส่บาตรทำสังฆทานไปให้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะทราบได้ยังไงล่ะคะว่าคุณพ่อท่านได้รับหรือเปล่า
ยกตัวอย่าง ถ้าหากว่าคุณพ่อเสียไปเนี่ยไปอยู่เมืองสวรรค์ นะเราทำบุญสุนทานโดยเจตนาเราเป็นลูกเนี่ยได้เจ็ดชั่วบรรพบุรุษ เข้าใจเจ็ดชั่วบรรพบุรุษไหม คือเราชั้นกลางปู่ย่าตายาย หนึ่งเราชั้นกลาง ลองไปสามลูกหลานเหลน ถึงหมด ไม่ต้องออกชื่อด้วย ถ้าเขาอยู่ในภพใดอะไรที่จะควรจะรับทานทักษิณาทานได้ได้รับทั้งนั้น แต่หากว่าตระกูลของเราเนี่ย จะเป็นญาติจะเป็นพี่ก็ตามน้องก็ตามถ้าผูกคอตายฆ่าตัวตายไม่ต้องทำ แต่ทำไมจะทำได้ มีวิธีเดียวนั่งเจริญวิปัสสนาเท่านั้นเขาจึงได้รับบุญ มีตัวอย่างเยอะ
ถ้าใส่บาตรหรือว่าทำบุญไปให้เนี่ยไม่มีทางที่จะได้รับเลย
ถ้าเขาฆ่าตัวตายนะ
สำหรับคนที่ฆ่าตัวตายด้วยวิธีใดก็แล้วแต่
อ่าไม่ได้ไม่ได้แน่ที่นี่มีมาเข้าฝัน
อ๋อ
แล้วก็ตาเหลียงห้วย
ค่ะ
เจ็บ
ค่ะ
ที่เชื่อแน่ถ้าเขาไปไปเข้าคนไทยชื่อยายเผามีหลักฐาน ยายเผาพูดเก๊กไม่เป็นเป็นคนไทยนุ่งผ้าจูงกระเบนแต่ทำไมส่งภาษาจีนกลางได้ เนี่ยเราบอกว่าสั่งมาอาตมาไปอยู่ที่ผีเข้า บอกว่าสั่งไปบอกหลานสาวด้วยไม่ต้องทำบุญให้ไม่ถึง เราอยู่ทุกวันเนี่ยกินข้าวในกองขยะกินหนอน กับผู้เสียเท้าผู้เสียเท้านี่คือพระบอกได้เลยชื่อหลวงตมดเจ้าวาดวัดกลางพรหมนครผูกคอตายไปห้าหกสิบปี ก็ไปอยู่ก็ตาเหลียงห้วย นี่แน่นอนที่สุดที่อาตมาเชื่อหมื่นเปอร์เซ็นต์ก็คือยายเผาพูดเก๊กไม่เป็น
อ๋อ
แต่ทำไมส่งภาษาจีนบางได้พอผีออกแล้วเจี๊ยบปึ้งก็ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้นี่เหตุผล เหตุผล
ค่ะแล้วก็เวลาเราใส่บาตรนะคะหรือว่าเวลาที่ก่อนที่เราจะทำบุญเนี่ยเราควรจะอธิษฐานว่าอย่างไรดีคะ
อ๋อ เวลาจะทำบุญตักบาตรไม่ต้องอธิษฐานอะไรมากแล้วนะเราจะให้ทานใช่ไหม เราจะตักบาตรใช่ไหม
ค่ะตักบาตรแล้วเราก็อยากจะแผ่ส่วนกุศลให้ใครต่อใคร
ก็ต้องยกอธิษฐานก่อน โยมเคยใส่บาตรว่ายังไงฮะ
หนูอะฮะหนูก็ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ที่ส่วนบุญที่ได้ทำวันนี้เนี่ยนะคะให้กับคุณพ่อชื่อนั้นชื่อนี้แล้วก็ตลอดจนบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ตลอดจนกระทั่งผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์หรือว่าใครก็แล้วแต่แล้วก็เทพที่คุ้มครองตัวอยู่ แม่พระโพธิ์ศพแม่พระธรณีแม่พระคงคา
ให้เยอะด้วยให้เยอะด้วย
แล้วก็ แล้วก็ผีเปรตวิญญาณไร้ญาติที่รอส่วนบุญอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวได้
ทุกพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ได้ภาษาไทยเราเป็นคนไทย
ค่ะ
แต่จะเอาภาษาบาลีแกมภาษาไทยก็ว่าสุทินนางวัตเมธานางอาสวะขยาวหังนิพพานังโหตุก็ได้ ได้ แต่เราเป็นคนไทย
ค่ะ
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลที่ทำณโอกาสนี้ให้แก่คนนั้นคนนี้เราก็ว่าได้
เอ่อพูดชื่อไปได้ใช่ไหมคะ
ได้
บางคนเนี่ยตุ๊กก็ง
คือนี่ขอขอเจริญพร
งง ค่ะ
ถ้าในเสือสายโลหิตไม่ต้องออกชื่อได้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าศัตรูนะต้องออกชื่อทันที เราโหสิกรรมมาเขาได้ไหมโหสิกรรมมาเขาได้แล้วศัตรูจะเป็นมิตรเราทันที
อ๋อ
แผ่เมตตาไปอย่างนั้น นะถ้าหากว่าญาติของเราเนี่ย สายโลหิตเดียวกันเจ็ดชั่วบรรพบุรุษเนี่ยไม่ไม่ออกชื่อก็ได้ อย่างขนาดลูกหนีไปบวชเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้บวชให้ พ่อตายไปนรกยังขึ้นจากนรกได้ ลูกของเรา ต้องได้
เออบางคนบอกว่า เอ่ยชื่อไม่ได้ตุ๊กก็เลยงงงอยู่
แล้วเอ่ยชื่อไม่ได้มันต้องได้ใช่ไหม
ได้นะคะ
แต่หากว่าเราไม่เอ่ยชื่อถ้าเป็นญาติแค่บิดามารดาปู่ย่าตายายได้ทั้งนั้น แต่หากว่าเอ่ยชื่อเนี่ยกลัวจะลืม ก็คือศัตรู
แล้วถ้าสมมุติว่าเขายังไม่เสียชีวิตไปยังมีชีวิตอยู่แต่เราอยากให้เขาชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ยเราก็เอ่ยชื่อเขาไป
ได้
ก็ได้
แผ่เมตตาให้เขาอยู่อเมริกาอยู่ไหนอยู่เย็นเป็นสุขมีตัวอย่างเยอะ
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยบางทีเนี่ยเราใส่บาตรทำบุญนะ อย่างน้องสาวหรือแฟนของโยมนะ
ค่ะหนูไม่มีแฟนนะ
สมมตินะสมมติสมมติ
ค่ะ
อืมสมมติที่แฟนแปลว่าพัดนี่แล้ว แฟนแปลว่าเย็นใจนะโอ้แปลผิดใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามนะ
ค่ะ
เราแผ่ไปปั๊บเขาจะอิ่มทันที
อ๋อ
เขาจะสังหรณ์ใจว่าเราให้เขาได้เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องตายนะ อย่างวิโก้ปูเนี่ยนะเวลาจำกัดวิโก้ชาวนอร์เวย์
ค่ะ
มาบวชที่นี่นะ นางเจริญกรรมฐานถามารถโทรจิตได้ พ่อแม่เขาอยู่นอร์เวย์ แม่เขากำลังป่วยหนัก พ่อเขาเป็นวิศวกรไฟฟ้าในนอร์เวย์ปู่เป็น ภาคคณิตศาสตร์ศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยออสโล แล้วทีนี้ก็ แผ่เมตตาไป แต่ปู่เนี่ยเขาบอกกับลูกหลานเขาว่ามามาอยู่ประเทศไทยโปรดเอาของดีประเทศไทยมาฝากปู่ เลยเขาก็ตีความว่าต้องบวช บวชอยู่นี่ห้าสิบกว่าวันสามารถโทรจิตได้ เขามาถามอาตมาเลยนะถามว่าไงรู้ไหมหลวงพ่อครับ ผมเห็นเนี่ยงานศพเนี่ยเห็นเขากรวดน้ำกันนัก อยากจะกราบเรียนถามว่าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอุทิศให้จะได้ไหมได้ ลองดูได้เลย ลองวิธีไหนที่ลองได้เร็วมากก็คือนั่งกรรมฐาน นั่งเจริญวิปัสสนาจะไปเร็วมาก ขอขอประทานโทษ จี้นิดนึง ทาน ไม่มีศีลเหมือนสินค้าไปเรือพาย ถ้ามีศีลเหมือนสินค้าไปรถยนต์เข้าใจคำนี้ไหม
ค่ะ
ถ้ามีภาวนาเหมือนสินค้าเราไปเครื่องบินไอพ่นด้วย จัมโบ้ด้วย
ก็ถ้าเผื่อว่าถ้าใครทำไม่ได้ในขั้นสูงก็เริ่มจากขั้นต่ำไปก่อน
ถึงไว ขั้นตามไปก่อนทานศีลภาวนานี่นะทำไปก่อน
นะ ค่ะ ค่ะ
บุพพิกถาภาวนาทานเมตตา แต่วิโก้เนี่ยแม่กำลังป่วยอยู่เดี๋ยวเขากำลังคุยกันดูซิที่ส่งสอนถึงเดี๋ยวนี้เลย ถึงยังไงปู่ก็นั่งอยู่ แล้วเขาไม่รู้ว่าลูกชายเขาบวชนะ ไม่รู้ลูกชายเขาบวชตั้งแม่นี่มีลูกชายคนเดียวนอนพักฟื้นอยู่ในห้อง แล้วก็นั่งวันนั้นเป็นวันชาตินอร์เวย์อาตมาจำวันที่ไม่ได้ที่นี่กลางคืนที่โน่นกลางวันนะคนละโลกคนละเหลี่ยม แต่วัวนั่งอยู่ปั๊บเห็นพระเหลืองลอยมาเลย นึกว่าวิโก้ปลื้มแล้วก็เรียกพร้อมกันเลยทั้งเพื่อนของวิโก้เนี่ย แม่อยู่ในห้อง ได้ยินเสียงลูกชายว่าเรียกลูกก็วิ่งออกมาหายจากโรคภัยทันที
อ๋อ
แล้วมีจดหมายเลยแม่เป็นคนเขียนเอง
ค่ะ
มีมาถึงที่มหาวิทยาลัยจุฬาจุฬามหาวิทยาลัยเรียนอยู่ที่นี่อักษรศาสตร์ปริญญาโท
ค่ะ
เลยเขาก็ส่งมาที่วัดนี่บอกว่าลูกหลานเขาเนี่ย บวชใช่ไหม มีพระเหลืองลอยมาที่บ้านเขานี่อุทิศได้
ไปถึง
แล้วแม่หายจากวันหายคืนนี่อุทิศได้
ค่ะ
มีหลักฐานด้วยเขาจะเรียนพรนี้
ค่ะ เอ่ออย่างที่หลวงพ่อพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องกรวดน้ำนี่ค่ะก็ก็มีหลายคนนะฮะสงสัยว่า บางทีเราทำบุญไปแล้วเนี่ยแล้วบางที ลืมลืมกรวดน้ำ จะเป็นอะไรไหมหรือหมายความว่าจะต้องกรวดน้ำทุกครั้งที่ทำบุญหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็น ไอ้กรวดน้ำนี่เป็นศาสนพิธี โยมต้องฟังให้เข้าใจ กรวดน้ำนะ นี่ศาสนพิธี ซ้าย จับล่างมือขวาจับบนนี่คนไทยชาวพุทธกรวดน้ำมาเป็นเอามือไปอุดทำไม แล้วแถมเอามือรองกันไปแถวหมดเอาเอานี้ไปจี้จี้หลังกัน
ไปต่อต่อกัน
ไม่ได้ไม่มันไม่สวยได้แต่มันไม่สวย
อ๋อไม่ได้ อ๋อค่ะ
ก็เราไม่ไม่ต้องไปจี้เรามานมมือจะสวยกว่า
อ๋อ
กรวดน้ำนี่คือน้ำใจ เทเลยอุทกวาลีเหนือปัตตภีดลเตจนาทำบุญเทออกไปเลย อ้าวตรงนี้ขอฝากไปด้วย
แล้วที่บอกว่าต้องยะถา
ยะถาให้ผีสัพพีให้คน
นั่นทีนี้พอยะถานี่ก็เริ่มรินน้ำใช่ไหมคะ
เท องค์ที่สอง
แล้วแล้วแล้วต้องแบบรินให้พอด
ก็ค่อยๆเลี้ยงไป
ี ค่ะ
เลี้ยงให้หมดก็ยังได้
จนกระทั่งถึงคำพระกล่าวว่า
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็นตรงอายุวโนสุขังพลังหรอกเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อ น้ำหมดก่อน
ยะถาเนี่ย ให้ผี
อ๋อ
สัพพีให้คน
อ๋อ
บางทีสัพพีเนี่ยยังจะไปลีนน้ำแล้วก็เอามือมาลองกันไปแถวเลยจับเพสตาสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอันนี้เป็นหลัก แต่โดยวิธีปฏิบัติแล้วเพียงแต่นึกในใจก็ใช้ได้ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญวันนี้ให้แก่ใคร และสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยทั่วไปจะเป็นเทพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้ามีเวรมีกรรมต่อกันก็แผ่ด้วยการอโหสิกรรมไม่มีเวรมีกรรมต่อกันชนะกันอย่าไปจองเวรกรรมมาต่อไปก็แผ่ได้
หลวงพ่อคะเอาเอาที่กรวดน้ำให้หลวงพ่อทำให้ดู
ได้
วิธีที่ถูกต้อง
เวลาพระยถา เนี่ยมือซ้ายจับนี่ มือขวาจับนี่ให้มันสวยงามหน่อยนะเนี่ยเนี่ยเทไปอย่างเงี้ย เทไปอย่างเงี้ยแล้วเอามือไปอุดทำไม อุดทำไม
บางคนไม่ได้อุ่นนะแต่บางคนแบบคล้ายๆแบบให้น้ำไหลลดมืออ่า
แล้วเราเนี่ยไหลไปอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยมือมาลองกันพอเสร็จแล้วเอาไปกินกันระวังเป็นโรคเออา
<laughs>
อะไรกันเนี่ยเทไปเลยเนี่ย พอพระองค์ที่สองสัพพีใช่ไหม
พอเริ่มสัพพีปุ๊บก็เทน้ำให้หมดเพราะว่าสัพพีเป็นของมนุษย์
เทหมดเลย อืม
เป็นของคนที่ยังอยู่
สับ ยะถาให้ผี
อ่า
สัพพีให้พรคน
สัพพีให้คน อืม
พอสัพพีสัพพีละเทละเทละแล้วจับกันเป็นแถวเลยเอามือแย่กันด้วยเอามือแย่กันด้วยหน้าเกลียดไปเลือกถ้าถ้าอัดเทปเมื่ออัดอะไรจะอะไรออกไปออกทีวีอายต่างประเทศเขาฝรั่งเขายังแผ่ได้ กรวดน้ำเป็น ดูในหลวงใช่ไหมพระเจ้าอยู่หัวเวลาใครจะไปนอกเทเลย เทเลยไม่เอาเอาเอานี่อุดไหมเอาพระหัตถ์อุดไหม
ไม่
ไม่มีเลยเทเลยเทเลยเทเลย อย่างนั้นสิ
ค่ะอันนี้ก็คงจะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะหลวงพ่อสำหรับวันนี้นะคะเอ่อ ได้ยินคนเขาพูดกันมามากว่า ก่อนที่คนเราจะตายนะคะอารมณ์เนี่ยอารมณ์วูบสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย คือถ้าเผื่อว่า ไม่เคยทำบุญมาเลยแล้วแต่ว่าในวินาทีสุดท้ายก่อนสิ้นใจนึกถึงพระถึงเจ้าเนี่ยก็สามารถขึ้นสวรรค์ได้อันนี้จริงเหรอคะ
จริงก็อย่างนี้จิตเต สัมมริเถทุกขติงสุขติงปฏิกังขา ในเมื่อจิตเข้าสู่ภาวะแห่งความดีแล้วจิตจะไปที่นั่นก่อน
ที่แบบจะตายลำล่ออยู่แล้วอย่างเงี้ย
นั่นแหละจะตายเนี่ยทำจิตให้ดี
มันแล้วมันสมมติว่ามันเจ็บปวดอยู่อะมันก็นึกว่าโอ้มันปวดกำลังจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีหลักอยู่ว่ากระซิบบอกเบาๆฟังเขาสอน
คนอื่นกระซิบบอกได้
ชีวิตมาเกิดมาไม่ถาวรอย่ามอนอนหลงเล่นไม่เป็นการ
อ๋อ
ไฟสามกองปองเผาเสมอเยอะเลอะทวนกรรมกรรมฐานไหนๆเวลาจะตาย มีญาติมิตรบอกให้คิดถึงพระอรหังรู้ยาที่สุดคุณพระพุทธังเพราะกำลังเวทนาทุกาเอ่ยจิตเสียหมด ไม่ได้ฝึกไว้ตายไปจิตมันเสียก็ไปนรกก่อน ถ้าหากว่า โยมดวงตาคิดจะไปต่างประเทศ คิดอยู่เสมอ พอดวงวิญญาณออกมันจะต้องไปต่างประเทศก่อนแล้วค่อยเข้ามาเมืองไทย เรื่องจริงไม่งั้นนะในวิโรธ ที่เอาวิญญาณมารายงานตัวที่วัดนี้ได้ยังไง รถชนตายที่เชียงรายแล้วตั้งใจจะมาอยู่วัดอัมพวัน
ก็มาที่นี่
มาจริงๆก่อน แล้วเขารู้
ทีนี้ ทีนี้ เท่าที่ฟังหลวงพ่อพูดมาก็คือหมายความว่าเราซึ่งเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยกระซิบข้างหู เขาให้ได้ยิน
เขาจะนิยมว่าอย่างนี้คนเนี้ยไม่รู้สึกอะ
ค่ะ
ทำไมจะรู้นะ
ค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้สติดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบเขาจะนิยมจุดธูป
ค่ะ อ๋อ
เอาควันไว้จะได้ได้กลิ่นไปก็จะรู้ว่าเออพุทโธธัมโมสังโฆนึกถึงพระไว้นะ
ได้กลิ่น
แล้วก็นึกถึงบุญกุศลที่ทำไว้จะได้ไปเป็นบุญไปกุศลอย่าไปนึกถึงบาป แต่นึกถึงบาปไปทางอกุศลและจิตใจก็เล่ร่อนไปทางบาป ที่ตนทำไว้ จึงมีความสำคัญมาก
สมมุติว่า ไปกระซิบข้างหูไม่ได้ แต่ว่าในขณะที่เขาเสียเนี่ยนะคะเอ่อมีพระพุทธรูปอยู่ในมือ จับไว้หรืออะไรไว้เนี่ย เขาจะไปดีได้ไหมคะเหรอคะ
ก็ยังไม่แน่นอนนะแต่สมัยโบราณพุทธกาลมา จนมายุคใหม่ไม่ค่อยใช้ไปตายโรงพยาบาลหมด
อืม
คนเนี่ยรู้เนี่ยเขาจะรู้ว่าจะไปนะขอพูดสักหน่อย
ค่ะ
เตรียมใส่เสื้อใส่ผ้าเที่ยวเอาโนนออกไอ้นี่ออกตายพอดีเลย แล้วคิดว่าจะเอาไปได้เอาไปได้ที่ไหนเล่า เอาไปไม่ได้มีเรื่องเล่าเยอะแต่ไม่ไม่เล่าในขณะนี้นะ ยังมีเรื่องเล่าเยอะแล้วเวลาคนจะตายเนี่ยเขาจะให้สงบ เขาจะทำซองธูปเทียนมาใส่มือไว้ อันนึกถึงพระไว้พุทโธพุทโธ ธัมโมสังโฆว่าไปแล้วก็คนไข้คนจะตายก็รำลึกถึงพุทโธ แล้วก็ถึงพระได้ ดีได้เดี๋ยวนี้ไม่มีธูปซองหรอกตายในห้องไอซียู
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิด นั่นสิคะถ้าเป็นในกรณีอย่างนั้นนะ
เขาไม่มีอ่ะเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาไม่ใช้แต่
ก็แปลว่า
ถ้าไม่ใช้จะทำไง วิธีแก้ต้องฝึกตั้งแต่ก่อน ฝึกจิตให้มันถึง เวลามันต้องไปเอาธูปเทียนมาใส่มือแล้วจิตมันถึงธรรมะแล้ว แต่หากว่าสมัยโบราณเขาไม่เคยได้ฝึกกัน คนแก่คนเฒ่ากลัวจะเสียสติก็จึงทำซองหมากซองเขาเรียกว่าซองดอกไม้จุดเทียนใส่ในมือแล้วก็พุทโธ พุทโธรำลึกถึงพระพุทธเจ้านะโยมนะ รำลึกถึงอย่างนั้นงั้นแล้วเขาจะนิยมพระมาต่อนามเวลาคนจะสิ้นใจเนี่ยสวดต่อนามคือขันธ์ห้ารูปนามไปอารมณ์คือสอนกรรมฐานให้เรียกว่าต่อนาม เจริญพรอย่างนี้
งั้นต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะพร้อมทั้งกราบนมัสการลาด้วยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะอดีตนะคะก็เป็นความฝัน ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความจริงนะคะ อนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเลย เวลาก็เหลือน้อยแล้วนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีค่ามากที่สุด ทรัพย์สมบัติสินค้าต่างๆนำติดตัวไปด้วยไม่ได้นะคะ แต่ว่าบุญบาปเนี่ยสามารถติดตัวไปได้ คิดได้แล้วก็รีบทำบุญเข้านะคะทำบุญทำกุศลกันดีกว่าค่ะวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ